นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะยันทุนิมิตัง อวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณสสัทโทปาปะกะโหทุสุปินังอกันตัง พุทธาธัมมาสังขานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ติอิอิอิณบัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ระงับอุปสังหรณ์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นโจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย มรณะภัย ซึ่งเกิดแต่เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เทวดานิมิตให้เป็นเหตุต่างๆ ในเรือนก็ดี เครื่องบริโภคนุ่งห่ม วัวควายให้เป็นอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นบุพนิมิตไม่ดี ท่านเจ้าของบ้านใคร่จะระงับเคราะห์ จึงนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพระพุทธมนต์ เพื่อยังอันตรายให้พินาศไป ภัยทั้งหลายย่อมเสื่อมสูญไปด้วยอำนาจพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ดังพระพุทธภาษิตว่า ยันทุนิมิตตัง อวมังคลัญจโยจามนาโป สกุณสสัทโธ เป็นต้น ซึ่งแปลเป็นใจความว่า นิมิตชั่วร้ายอันใดหนึ่ง เสียงนกอันไม่เป็นที่พอใจอันใดหนึ่ง บาปเคราะห์อันใดหนึ่ง ความฝันร้ายอันไม่เป็นที่พอใจอันใดหนึ่งมีอยู่ ขอสิ่งเหล่านั้นจงพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าดังนี้ อธิบายว่านิมิตอันชั่วร้ายนั้น ได้แก่สิ่งที่เห็นปรากฏขึ้น ค้องกลองระฆังดังเอง องค์น้ำหม้อนึ่งร้อง แมงมุมตีอก หนูร้องในเรือนผิดธรรมดา ไก่สี่ขาหมาออกลูกบนเรือน เลือดตกนกตายต่อหน้า กิ่งไม้หักลงมา โคกระบือถูกบ่วงเรือนร้อง งูลอกคราบ ตาเขม่นเห็นงูสามเหลี่ยมในเวลากลางวัน แมลงวันขี้ใส่เสื้อผ้า ฟ้าผ่านาและเรือน เรานี้ล้วนเป็นนิมิตชั่วทางนั้น สำหรับเสียงนกที่ไม่น่าชอบใจ ได้แก่เสียงนกเค้าแมวนกถึดทือ เสียงพรายกู่ก้องเรียกทั้งข้างล่างและข้างบน เสียงเวหนดังครึกครื้นเหล่านี้เป็นเสียงไม่น่าชอบใจ ทำให้ขนพองสยองเกล้าวใจสั่นหวั่นไหว บาปเคราะห์นั้นได้แก่เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน และเคราะห์ยาม พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พระราหูต้องลัคนา ตัวพึงเสวยชาตาขาดธาตุศูนย์ เรือนขัดขวางจันไล ทั้งพระภูมิเจ้าที่ก็ให้ร้ายแก่เจ้าของบ้าน รวมความว่าบาปเคราะห์ความฝันร้ายอันไม่เป็นที่ชอบใจนั้น ได้แก่ฝันร้ายต่างๆ คือฝันว่าได้ฟ้อนรำขับประโคมดนตรี ประดับประดาร่างกาย ควายชน ตกต้นไม้ ถูกเขาจับมัดศอกเฆี่ยนตีโบย ฟันหลุดร่วง ขี่เกวียน ขี่รถ เล่นว่าว เล่นเรือบิน แห่กฐินและบ้องไฟ เหล่านี้เป็นความฝันชั่วร้ายทางนั้น อุบัติเหตุทั้งสี่คือ นิมิตชั่วร้ายหนึ่ง เสียงนกที่ไม่น่าชอบใจหนึ่ง บาปเคราะห์ชั่วร้ายหนึ่ง ฝันร้ายหนึ่ง เป็นอวมงคลให้โทษแก่ผู้ได้ประสบพบเห็น คือให้ถึงความวิบัติแห่งทรัพย์สมบัติก็มี ให้เจ็บป่วยเป็นไข้แทบล้มระดาตายก็มี ให้ถึงแก่ชีวิตก็มี เหล่านี้ เราชนที่เคยประสบเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้ว จึงมีความตระหนกตกใจ คิดหาสิ่งป้องกันอันตรายมิให้มาถึงตน บางคนจัดสะเดาะเคราะห์บวงสรวงเทวดา บูชาด้วยข้าวดำข้าวแดงแกงส้มแกงหวาน ธงเก้าห้อง เก้าหลัก เก้าปัก บางพวกถือต้นไม้ ภูเขาเป็นที่พึ่ง ซึ่งที่พึ่งเหล่านี้ไม่จัดว่าเป็นที่พึ่งอันอุดม สมด้วยพระพุทธนิพนธ์พระสิทธิ์ว่า พระหุงเวสรนังยันติปัปพตานิวนานิจะ อารามรุขเจติยานิมนุสาพยจัตถิตา ดังนี้เป็นต้น แปลความว่า มนุษย์ทั้งหลาย เมื่อภัยมาถึงตนเข้าแล้ว ก็เอาต้นไม้และป่าเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งเหล่านี้หาเป็นที่พึ่งอันปลอดภัยไม่ ถ้าปวงชนผู้มีภัยมาถึงตน จะหาวัตถุเครื่องป้องกันอันแท้จริงนั้น ให้น้อมเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า อันเป็นที่พึ่งอย่างยอดเยี่ยมของเรานั้น ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เสนียดจันไรทั้งหลายที่ได้เห็นแล้วได้ยินแล้วซึ่งเกิดขึ้นในบ้านเรือน เรือกสวนไร่นาด้วยอำนาจรัตนะทั้งสามสิ่ง เหล่านั้นย่อมอันตรธานไป โดยในธรรมภาษิตว่า สัพพาสีวิสชาตีนัง ทิพมันตาคะทางวิยะเป็นต้น ความว่า พระปริตใดห้ามเสียซึ่งอันตรายทั้งมวลโดยหมดสิ้นโดยประการทั้งปวงแก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งอยู่ในอาณาเขต ในที่ทั้งปวง ในการทุกเมื่อดังมนทิพย์ให้ระงับดับหายเสียซึ่งพิษอันร้ายแรงยิ่งนัก แห่งสัตว์มีพิษทั้งมวล ขอแผ่นดินทั้งมวลอันมีในทวีปทั้งสี่มีทวีปน้อยสองพันเป็นบริวาร จงชนะข้าศึกศัตรูและอุปัทวะทั้งมวล จงรักษาให้ปราศจากโรคาพยาธิให้อยู่ดีมีสุขนพพระเคราะห์ทั้งมวลคือพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระลัคนาพระเกศ จงระงับดับหายไปด้วยอานุภาพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงยังพ่อบ้านแม่เรือนและสัตว์ทั้งปวงให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้ผู้มีทุกข์จงไร้ทุกข์ผู้มีโศกจงหมดโศกขอเทพเจ้าทั้งปวงจงอนุโมทนาซึ่งบุญอันบรรดาเจ้าภาพได้บำเพ็ญมีประมาณเท่านี้เพื่อสำเร็จสมบัติทั้งปวงซึ่งเป็นของมีอยู่ในเรือน ด้วยอำนาจที่ท่านเจ้าภาพได้ให้ทานด้วยศรัทธา รักษาศีลเจริญภาวนา ฟังพระธรรมเทศนา ขอเทวดาทั้งหลายที่มาแล้วโปรดกลับไปยังวิมานของท่านเถิด ขอพระพุทธเจ้าทั้งหลายล้วนทรงพระกำลังมหาศาล ทั้งกำลังแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งกำลังแห่งพระอรหันตเจ้าทั้งหลายขอจงมาปกป้องรักษาเจ้าบ้านเจ้าเรือนทรัพย์สมบัติสัตว์พาหนะ ด้วยเหตุแห่งกำลังเหล่านี้ขอเหตุที่เกิดขึ้นแล้วจงระงับดับหายไป อาศัยคุณพระกรุณาของพระพุทธเจ้าผู้ทรงบำเพ็ญบารมีเพื่อประโยชน์แก่สัตว์ในโลกในกาลทุกเมื่อทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณอันอุดมเป็นที่พึ่งด้วยคำสัตย์ที่อาตมาภาพกล่าวมานี้ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่านเจ้าของทานและท่านพุทธบริษัทที่มาร่วมงานนี้โดยทั่วกัน พระพุทธเจ้าทรงผจญหมู่มารภายใต้ต้นโพธิพฤกษ์ ถึงความเป็นเลิศแล้วทรงบันเทิงอยู่ในอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณยังความยินดีแก่พวกสากยราช ทรงชำนะหมู่มารเหนือปฐพีฉันใด ขอท่านผู้เป็นเจ้าของบ้านและผู้ร่วมในงานนี้จงเป็นผู้ชนะสัพพเสนียดจันไร อันเกิดขึ้นแล้วฉันนั้น ท่านทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นเลิกดียามดีมงคลดีสว่างดีรุ่งเรืองดีขณะดีครู่ดี ขอให้ท่านผู้เป็นผู้ ขอให้ท่านเป็นผู้ปราศจากโรคภัยอันจะมาถึงตนพร้อมด้วยหมู่ญาติบุตรธิดาทั้งมวล ขอสัพพะอุปัทวทุกข์ภัยไข้เจ็บทั้งหลายจงสงบระงับไปด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ที่ได้เคารพบูชาและขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงมาประสิทธิ์ชัยอำนวยพรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภาละแก่ท่านเจ้าของบ้าน และญาติมิตรทั่วหน้าอาตมาภาพรับประทานแสดงมาพอสมควรแก่เวลาขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้